ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boo Boo Channel อีกครั้งนะครับ
จากที่เพื่อนๆได้รู้กันนะครับใน patch นี้นะครับมันมีเจ้าตัวหวาดเข้ามาใหม่นะครับสำหรับเปิดป่าในทางฝั่งของเรานะครับ ในส่วนของไอ้ตัวหวาดอันนี้นะครับไอ้เม็ดกลมๆเนี่ยมันจะขึ้นมาก็ต่อเมื่อฝั่งเราเนี่ยป้อมกลาง tier แรกนะครับแตกไปนะครับมันจะมีเม็ดขึ้นมานะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับเห็นไหมครับเม็ดเขียวๆใน map นะครับ2เม็ดทางป่าข้างบนแล้วก็ป่าข้างล่างนะครับ เวลาที่เราเดินไปปุ๊บใช่ไหมครับเนี่ยเจ้าตัวหวาดเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ไปเปิด map นะครับเห็นไหมครับจังหวะที่เปิดเนี่ยเราจะเห็นศัตรูนะครับที่อยู่ในพุ่มนะครับที่หลบอยู่ในพุ่มนะครับจังหวะที่เปิดเนาะ เฉพาะจังหวะที่เปิดนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้เห็นไหมพอเราออกมาสักพักปุ๊บเจ้าตัวลิกเตอร์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะหายเข้าไปอยู่ในพุ่มเหมือนเดิมนะครับเราจะสามารถสังเกตได้นะครับด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็ในจังหวะที่เราเดินโผล่ออกมาหรือว่าฝั่งตรงข้ามเดินเข้าไปใหม่เราก็จะไม่เห็นแล้วนะครับวิธีการทำงานของเจ้าตัวหวาดอันนี้นะครับมันจะสามารถเปิดได้แค่เจ้าตัวในพุ่มที่มันเปิดครบหมดนะครับแล้วก็ในพุ่มฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับพุ่มอีกฝั่งนึงเนี่ยถ้าเจ้าตัวฝั่งตรงข้ามเข้าไปนะครับก็จะไม่เห็นอยู่ดีนะครับไม่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะยืนอยู่ในวงรัศมีหรือว่านอกวงนะครับก็จะไม่เห็นนะครับมันจะสามารถเปิดได้เฉพาะพุ่มตรงนี้นะครับเนี่ย พุ่มใกล้อันนี้นะครับที่มันเปิดหมดทั้งพุ่มนะครับจะสามารถเห็นได้ตลอดนะครับ ในส่วนของข้างล่างนะครับเรามาตามดูข้างล่างกันดีกว่านะครับว่าข้างล่างจะเห็นอันไหนบ้างนะครับ ในส่วนของข้างล่างนะครับมันก็จะมีตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาเราเปิดขึ้นมานะครับเพื่อนๆจะต้องลองสังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวผมขอย้ายตัวสักพักนะครับ เอาตัวมายืนอยู่ในแมปพุ่มหญ้าฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็สังเกตได้นะครับเนี่ยเวลาเราเดินเข้าไปเปิดแมปปุ๊บใช่ไหมครับเดินตามไป เนี่ยมันจะเปิดสักพักเห็นไหมครับมันจะเห็นเจ้าตัวเนี่ยฝั่งตรงข้ามว่าแอบอยู่ในพุ่มนะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับประมาณ5วินะครับจะเห็นฝั่งตรงข้ามอยู่นะครับใน minimap ก็จะขึ้นนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไม่เห็นตัวฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามอยู่ในพุ่มนี้นะครับ แต่ในส่วนของถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ในพุ่มที่เปิดหมดนะครับอย่างพุ่มตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะสังเกตเห็นได้นะครับในพุ่มนี้เนาะสังเกตเห็นได้แล้วก็พุ่มนี้นะครับพุ่มนี้ เห็นไหม พุ่มนี้ไม่เห็นนะครับหลังจากที่เข้าไปในพุ่มแล้วนะครับจะไม่เห็นนะครับจะเห็นเฉพาะพุ่มใกล้ๆอันนี้นะครับที่มันเปิดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเปิดได้เฉพาะพุ่มนี้นะครับ เนี่ย เพื่อนๆสังเกตได้มันจะเปิดได้เฉพาะพุ่มนี้นะครับพอ ศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้าพุ่มนี้ หรือว่าพุ่มนี้แล้วนะครับหลังจากที่เจ้าตัวไอหวาเนี่ยมันหมดนะครับมันก็จะไม่เห็นนะครับจะเห็นแค่เฉพาะพุ่มนี้นะครับในส่วนของข้างบนก็จะเป็นพุ่มที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ กับเจ้าตัว map ก็กับเจ้าตัว ward เปิด map ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็เอาไปลองใช้ลองสังเกตกันดูได้นะครับ เวลาเล่นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ มันไม่ได้เปิดทั้ง3พุ่มชัวร์ๆนะครับ มันจะเปิดแค่เฉพาะจังหวะที่เจ้าตัวไฟเนี่ยมันวิ่งไปนะครับ แล้วก็จังหวะที่ฝั่งตรงข้ามโผล่ออกมานอกพุ่มนะครับ เราถึงจะเห็นนะครับ ซึ่งผมว่ามันดีไหม มันก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเราต้องสังเกต minimap บ่อยๆนะครับ ถึงจะสังเกตได้ว่าตัวฝั่งเขาเนี่ยเข้ามาหลบอยู่ในพุ่มไหนหรือว่าดักอยู่ในพุ่มไหนนะครับ เวลาเล่นก็ต้องช่วยๆกันสังเกตนะครับ เพราะว่าบางทีเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ไม่สามารถเช็ค minimap หรือว่าได้ตลอดนะครับ ก็เป็นข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรได้เยอะนะครับ ถ้าเราไม่ได้สังเกต minimap บ่อยๆนะครับ